มาสัก3 เดือน
3 เดือน
ครับ ก็แล้วผมก็มีภารกิจที่ต้องบวช แทนพระคุณพ่อแม่
อ๋อ
ก็บวชได้ปีหนึ่ง
บวชปีหนึ่ง
ใช่ครับแล้วก็หลังจากบวชศึกเสร็จเนี่ยก็ เราก็กลับมาคุยกับเขาแล้วเขาก็ยังไม่มีใครเขาก็รอเราอยู่
ครับ อ๋อ ครับ
ก็เลยตัดสินใจเริ่ม คบกันเป็นแฟนกัน
คบกันเป็นแฟนกัน
ใช่ครับนี่คือจุดเริ่มต้น
อะไรนะฮะคุยได้อะว่าไงนะคุยนี่อะว่าไงนะพูดออกไมค์นะฮะว่าไงนะ
ว่าคุยกันถึง2 ปีค่ะ
คุย2 ปี
จะพามาให้ที่บ้านดูค่ะ
มาดูหน้านะฮะดูตัว อะใครพาใครไปบ้านก่อนนะฮะ
ก็พี่ท็อปพาเตยไปบ้านก่อน
อะใกล้ๆปากนิดนึงไม่ค่อยได้ยิน
พี่ท็อปพาเตยไปทำความรู้จักกับคุณพ่อคุณแม่ก่อน
อ๋อ
ใช่
ครับไปเปิดตัวว่างั้นฮะ ผู้ชายเราเนี่ยถ้าพาผู้หญิงคนไหนเข้าบ้านให้พ่อแม่รู้จักนั้นก็คือเขามั่นใจแล้วนะจะเป็นคู่ครองแน่นอน ไปแนะนำตัวฮะพ่อแม่ว่าไงบ้าง ไม่ว่าอะไร
ไม่ว่าอะไรค่ะแต่ดี
แต่ว่า ก็ ครับผมนั่นก็คือเริ่มต้นเลย
ค่ะ
ครับแล้วตอนที่